กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ กลับมากันอีกรอบหนึ่งครับ กับเกม Grand Theft Auto ไฟว์ นั่นเองนะครับผมเรามาต่อกันที่ภารกิจที่สองนะครับ หลังจากภารกิจแรกทำเสร็จไปแล้วนะครับผมในคลิปที่แล้ว เราก็มาต่อกันที่ภารกิจที่สองกันเลยนะครับ ว่าทำยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เราก็จะเล่นเป็นแฟรงคินนั่นเองนะครับ ผมมากับเรมเมอร์นะครับ ก็คือแรปเปอร์แรปเปอร์นะครับ ก็คือภารกิจ
Come to daddy. Which one you want, nigga?
เขาบอกว่า ให้เลือกรถหนึ่งคันนะครับ ว่าจะเอาคันไหน ส่วนเราเอาคันสีขาวแล้วกันนะครับผมแล้วกดสามเหลี่ยมเอา
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
<laughs> กดขึ้นคันสีขาวทำไมกด
Shit, for real, homie.
ขึ้นคันสีแดงเฉยเลย อันนั้นไม่เป็นไรครับ
Damn, this motherfucker got robo-roof and everything, nigga.
กดได้เหมือนกัน
He should have paid the nizzo. <laughs>
เขาบอกว่าถ้า กดขวา
Man, you gotta grind to get that shit.
ค้างไว้นะครับมันจะเป็นการ เปิดประทุนกับปิดประทุนนะครับ
Now it's back on us.
ผม
Hell yeah, I want to see what it do.
กดขวาที่ D-pad นะ
Hey, hit me on the speakerphone, Law.
ต่อไป เราก็มาทำการ
Oh, it's like that? For sure, homie.
กด O นะครับ เพื่อ จับจ้องไอ้ คน เอ ไอ ที่เรา เอ ไอ ที่เราขับรถในเมื่อกี้นะครับผม
All right.
ถ้ากด O ออกก็คือมันจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผม มันก็คือเป็นการล็อกเป้าหมายอะว่าให้ขับตามรถคันไหน
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
ขอ
Simeon ain't about to dock my pay again.
ขอปิดเพลงแป๊บหนึ่งนะ ติดลิขสิทธิ์นะครับผม อ่านะครับ ตอนนี้เขาก็จะให้เรากดนะครับ แอล สาม กับ อาร์ สาม นะครับ เพื่อ
So him and Tanya can smoke crack in peace?
เพื่อ เป็นการ
Homie, I'm good.
แสดงถึง ability ของตัวละครนะครับผมก็คืออย่างก่อนอย่างนี้นะก็คือการเป็นการหักหลบรถโดยเฉพาะนะครับผม
Man, shit!
นี่นะก็คือ special ability นั่นเองนะครับ คือของ ของเฟงเคนเนี่ยจะเป็นการขับ รถ
Nigga ain't do some time over nickels and dimes?
นะครับผม
I stick to repos, dog.
เป็น special ability พิเศษนะครับก็คือเหมือนสมมติว่าเราต้องการหลบรถอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เราก็สามารถหลบได้แล้วก็กดเหมือนเดิมครับผม ไอ้ยไอ้กระปั๊บปั๊บชน
Yeah, whatever you say.
เนี่ยนะพอเวลาเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็กดเข้ามาเลยอะไรประมาณนี้พอเวลาจะเติมนะครับก็แค่กด วิ่งไปเรื่อยนะครับผม
What I hear you.
ก็แค่กดธรรมดานะครับผม
Gotta be.
กดวิ่งแบบธรรมดาก็จะเป็นการเติม ability นะครับผมสำหรับเฟงเคนนะ
Oh, we filming shit here, huh?
โอ้ชนเลย นี่นะครับ อันหนึ่งแฮนด์เบรกครับผม อ่ะมันขับไปโน่นแล้ว
Uh-huh.
ไหนแล้วล่ะ เข้าไปข้างในแล้ว เราก็ดูแผนที่ไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อการการหลงนั่นเอง นะครับการใช้ ability ก็คือประมาณเนี้ย ขับรถได้นิ่งขึ้นอะไรประมาณเนี้ย มันใช้ได้นานพอสมควรนะครับ ก็ใช้ไปเรื่อยๆเลย หรือว่าจะไม่ใช้ก็ได้ เอาไว้ใช้ตอนเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ย เยียบไม่เอา เลี้ยวเลย นะครับรถมันแรงครับผม ต่อไปก็เป็น L L ก็คือการ control นะครับผม control ตอนเวลาเหินครับผม เวลาเหิน
Hey, screw you too, homie.
เวลาเหิน เดี๋ยวโค้งก่อน ปึ๊บ นี่นะครับ เอ้ยเอ้ย
Okay.
โอ้ยรถขวาง อ่านะครับ ก็บอกเขาบอกว่า touchpad นะครับ เป็นการเปลี่ยนมุมมองนะผม เป็น first person นะครับ แต่ว่าใช้แบบนี้ผมไม่ถนัดนะครับ ก็กลับไปใช้เหมือนเดิมแล้วกัน
Get off the road!
การหยุดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ป้องกันการชนนะครับ ก็ตามไปเรื่อยๆครับ
If you wanna chunk them things.
ผม เกิน กดไฟนะครับผม กดขวานะครับ เพื่อเป็นการเปิดไฟนะครับผม เปิดไฟสูงเอาไว้ก็เปิดก็เปิดไฟสูงไม่ให้คนมาชนเราอะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็กดปิดเหมือนเดิมครับ
Yeah, yeah, yeah.
นะครับผม ตามมันไปเรื่อยๆครับ โดนตูดมันไปสักทีหนึ่งก่อนอะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับ
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
ตำรวจมาครับ ผม
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
อันนี้เราก็ทำการหนีตำรวจนะครับผม ง่ายๆก็คือการหนีตำรวจก็คือวิ่งออกจากวงของตำรวจนะครับผม เราจะไปที่ไหนก็ได้นะ แค่ออกให้ห่างจาก เขาเรียกรัศมีของตำรวจนะครับผม วิ่งให้เร็วที่สุดก็ได้นะครับ วิ่งให้เร็วที่สุดไปเลย แล้วก็ค่อยไปเลี้ยวเอาตามซอกซอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยหนีเรื่อยๆครับผม เย้ยชน ไม่ได้เล่นนานก็ลืมๆนิดหน่อยนะครับต้องขอโทษทีนะครับผมบางทีนะครับก็จะออกห่างจากรัศมีของตำรวจก็คือตอนนี้มันยังไม่หายดีนะครับก็คือจะเป็นไฟกะพริบนะครับผมไอ้ไฟกะพริบนี่ก็คือมันจะเป็นวงเหมือนกับว่าแค่วงนิดเดียวนะครับผมให้ตำรวจหาเราแต่ว่าเราให้วิ่งให้พ้นก็พอนะครับผมแค่นี้ก็จะไอ้นั่นละเขาบอกอะไรอ่ะเดี๋ยวใส่อ๋อถ้ากด X นะครับผมกด X พอเวลาเราโดนยิงตอนอยู่ในรถอ่ะเราจะไม่ค่อยโดนนะคือคือการเอาหัวหลบหน้าพวงมาลัยนั่นเองนะครับผมมันมีผลต่อว่าตอนที่ว่าเราเราโดนตำรวจยิงนะครับโอเคตอนนี้เราก็ไปตามเส้นเหลืองครับผมเอาไปตามเส้นเหลืองเลยแล้วก็เอารถไปส่งนั่นเองอันนี้ผมจะไม่ทำพวกเอ่อ challenge อะไรนะครับเพราะว่ามันบางคนไม่ได้สน challenge อะไรอยู่แล้วคือสนทำภารกิจอย่างเดียวนะครับก็คือเพื่อให้รู้ว่าภารกิจทำยังไงนั่นเองนะครับตอนนี้เราก็เอามาส่งที่ว่าไงคือโชว์รูมนั่นเองนะครับขโมยรถมาส่งโชว์รูมอ่ะซีมิออนซีมิออนนะครับผมเป็น dealership นะครับผม
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like you.
แล้วเราก็ไปคุย กับ
And I will not sell you this car. I will not.
ซิมิออนนั่นเอง
You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself. Ah. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all this full money. Watch this.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I holler at you, homie.
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
เอาละ ครับตอนนี้เราก็
Take the wheel and show me.
เขาบอกให้เราจะออกจากโชว์รูมตรงนี้ก่อนแล้วก็ไป ที
How about we fall through, homie?
่ Unit Vehicle นะครับผมก็คือรถส่วนตัวของเรานั่นเองประมาณนั้นเสร็จแล้วเราก็พาเจ้า แลมเมอร์นะครับไปเดี๋ยวนะผมขอปิดนั่นก่อนปิดเพลงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ
This chump change, I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a Fat Peas
ก็แล้ว ก็ว่าไง คือขับไป ส่งอ่ะ
Who you trying to impress?
Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass.
บอกให้เรากด
She grown, yeah. She grown into
ลง ค้างไว้เพื่อดู character สเปซว่าง่ายๆคือ skill อะแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันสามารถอัปเกรดได้นะครับผมอย่างเช่น special เนี่ยเราใช้บ่อยๆ มันก็จะมีการเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วน stamina เนี่ยก็คือเราต้องวิ่งเรื่อยๆครับผมวิ่งเรื่อยๆแล้วมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนคำว่า shooting เนี่ยคือการยิงนะครับผมการยิงก็คือเราจะต้องยิงไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเองนะครับ ส่วน strength เนี่ย strength ก็คือความแข็งแกร่งนะครับผมก็คือการโดนโดนยิงโดนชนโดนอะไรบ่อยๆนะครับ stealth stealth นี่ก็คือการย่องอ่ะย่องย่อง flying ก็คือการบินนะครับกับเอ่อพวกเฮลิคอปเตอร์พวกเครื่องบินอะไรอย่างงี้นะครับ ส่วน diving ก็คือการขับรถนั่นเอง ส่วน lung capacity เนี่ยคือค่าปอดนะครับผมปอดแข็งแรงจะไม่แข็ง แรงก็คือการเอาต
a fucking idiot.
No, she's sexy.
ัวละครเอาไปดำน้ำบ่อยๆนะครับ แล้วก็พอเวลามัน
Sexy?
ใกล้จะ
She more like obsessed with sex, nigga.
ใกล้จะหายใจไม่ออกแล้ว ก็โผล่ขึ้นมาบนน้ำครับให้มัน
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my woman.
สูบอากาศเข้าไปใหม่ แล้วก็ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆครับ ค่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม
Man, shit, it's good to be home.
อ่าตอนนี้เราก็เข้ามาที่โรงรถของแฟรงกี้นั่นเองครับ ขับรถมาจอดก็เป็นอัน เสร็จ
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga.
เนี่ย
What?
<laughs> ตอนนี้นะครับก็จะมีคำว่า barber shop นะครับโผล่ขึ้นมานะครับผม
Honey, <laughs> y'all telling me?
ในแมปก็ คือเรา
Oh, he here.
สามารถไปตัดผม
He living on top of each other and it ain't right.
ได้นะฮะ ที่ร้าน barber shop นะครับก็คือร้านตัดผมนั่นเอง
Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, baby.
ส่วนอัน นี้ก็เขาบอกว่า
I see you at the thing. You hear?
sit ไออะไรเนี่ย
I was on the phone, boy.
couch the ที
Don't be listening.
วี to ทีวี ก็คือเหมือนกับว่า
Goddamn freeloader.
นั่งโซฟาแล้วดูทีวีได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนมันจะมีไอ้กล่องพยาบาลเมื่อกี้เห็นไหมครับ กล่องเขียวๆนั่นก็คือกล่องพยาบาลนั่นเองนะครับ ส่วนตัวเนี้ย save progress at any time of mission เนี่ยครับผมมันไว้สำหรับสมมุติว่าเราจบ mission แล้วมันก็จะเซฟอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่เราจะแต่งจะตัด เอ้ยไม่ใช่แต่งจะตัด หรือไม่เราจะปรับแก้ได้นะครับ ไม่ให้มันเซฟอัตโนมัติ แต่ส่วนมากเนี่ยมันจะเซฟอัตโนมัตินะครับผมอันนี้ผมขอเปลี่ยนไม่เซฟแล้วกันนะตรงนี้เอ่อ turn off auto save ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้ไปเซฟทับการอื่นนะครับผม เอาละตอนนี้ก็จะทำการเซฟให้เราดูนะครับผมก็คือ อันนี้ก็คือการเซฟนะครับ มาที่เตียงง่ายๆง่ายๆคือมาที่เตียงอ่ะ แล้วกดขวาหนึ่งทีนะครับผม นะตัวละครแล้วก็จะนอนนะครับ แล้วมันจะขึ้นหน้าอันนี้มาให้นะครับ เห็นไหม นี่มันสามารถ create ได้นะครับผม ก็คือ create ไป อันนี้มันเป็นเซฟเก่าของผมนะ ที่ว่าเล่นไปแล้วนะครับ เราจะไม่เซฟทับนะครับ เราจะ create new save ใหม่นะครับ เพื่อเป็นการ ไม่ให้ไปทับกับของเก่านั่นเองนะครับ เอาล่ะ แล้วก็เซฟเข้าไป หลังจากเซฟเสร็จปุ๊บ มันก็จะลุกขึ้นมาเหมือนครับ มาตื่นขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เอาล่ะ อันนี้ก็คือจบนะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือเป็น Rockstar Editor นะครับ มีเฉพาะ PlayStation สี่ เท่านั้นกับ PlayStation มันนี่คือมันมีตั้งแต่ PlayStation สี่ ขึ้นไปนะครับผม แต่ว่า ใน PlayStation ห้า เนี่ย มันก็คือเอาเอาเวอร์ชัน P สี่ มาใช้อะแต่ว่า Play เวอร์ชัน PlayStation ห้า ยังไม่ออกนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะออกเมื่อไหร่นะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะครับ มันเอาไว้สำหรับแต่งตัดต่อวิดีโอทำนู่นทำนี่หลายๆอย่างนะครับ ในเกมอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เอาล่ะ ตรงนี้ก็มาอธิบายอะไรที่ว่ามันยังพอที่จะอยากจะเข้าใจก็มีกดเอ่อ touchpad ค้างไว้นะครับผม ก็จะเป็นการเปิดเมนู Interaction Menu นะครับ คือว่าไงคือเมนูสารพัดนึกอะ่ะ ผมจะพูดอย่างนี้ละกัน ผมจะไม่แปลเป็นภาษาอังกฤษตรงๆ แต่ว่าจะเป็น อะไรที่มันเข้าใจง่ายๆกว่านั้นนะครับผม อันแรกก็คือ Quick จี พี เอส เนี่ยครับ ก็คือเราสามารถตั้งได้ว่าจะไปไหนนะครับ อย่างเช่นไป Safe House ไป เอ ที เอ็ม ไป Ammunition นะครับ หรือไม่จะไป Los Santos Custom ก็คือลง เอ่อ ว่าไงคือไอ้ร้านแต่งรถอะว่าง่ายนะครับ ไป barber อย่างเงี้ย เมื่อเรากดไปแล้วนะครับ ให้เรากด X หรือ O ก็ได้ แล้วแต่โซนที่ว่าคุณเล่นนะครับ อย่างเช่นโซนไทยอาจจะเป็น O นะครับ แต่ว่าผมเล่นโซนอเมริกามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาล่ะ เมื่อเราลองมาไปเมื่อกี้แล้วใช่ไหมเราลองกด Option นะครับ กด Option หนึ่งทีนะครับผม ตอนนี้มันจะอยู่ข้างนอกเห็นไหมครับ ยังไม่โชว์ใช่ไหม เรากด touchpad ไปอีกหนึ่งทีมันจะโชว์แล้วเห็นไหมครับ แผนที่ตอนนี้มันก็จะมีแผนที่โผล่มาและก็คือไอเนี้ยมันก็เป็นจุดที่ว่าเมื่อกี้เรา mark ไปก็คือ Quick จี พี เอส ก็คือการตั้ง จี พี เอส แบบรวดเร็วนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ เอาล่ะนัดอันต่อไปก็คืออะไรที่ยังไม่รู้บ้าง ใน setting เนี่ยก็ควรตั้งแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายใน setting แบบเข้าใจง่ายๆกันนะครับไออันแรกเนี่ยมันก็คือ control control ก็คือการควบคุมต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางเรือนะครับเอ้ยทางบกทางน้ำทางอากาศนะครับผมก็จะมีการตั้งค่าไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น เอ่อผมจะเข้าไปดูอันแรกก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็น แบบเดิมๆเลยนะครับเดิมแบบเดิมๆอ่ะ ก็คืออันแรกก็คือจะโชว์ controller นะครับ ก็คือไอ้ที่มันโชว์อยู่ข้างบนเนี่ยก็คือเราสามารถ ไปดูได้ว่าอันไหนคือปุ่มไหนนะครับผมอย่างเช่น เอ่อตอนนี้เราอยู่ที่หน้า on foot นะครับผมอย่าง แอล สอง เนี่ยมันจะเป็นการ lock on นะครับผม lock on ก็คือการล็อกเป้า นะครับศัตรูแล้ว อาร์ สอง เป็นตัวยิงนั่นเอง แล้วมีอันอื่นอีกไหม อย่างเช่นอ่า อาร์ หนึ่ง take cover ก็คือเข้าที่กำบัง แต่ถ้าเราไปอยู่ในน้ำเสร็จปุ๊บ เมื่อเรากด อาร์ หนึ่ง มันจะเป็นการดำน้ำแทนนะครับผม มันจะมีการบอกหมดทุกอย่างเลยครับผม ว่าเราจะทำอะไรใครที่ว่ายังไม่เข้าใจยังอ่านไม่ออกก็ เข้ามาในหน้าเมนูนี้ แล้วก็ไปลอง พิมพ์ภาษาอังกฤษใน Google แล้วก็แปลดูนะครับผม ซึ่งผมจะไม่แปลให้หมดหรอกเพราะว่า บางอันก็น่าจะเข้าใจบางอันอาจจะไม่เข้าใจก็ อันนั้นอาจจะถามได้นะครับผมในไลน์อะไรประมาณนี้ ส่วนอันที่สองเนี่ยคือ targeting mode นะครับผมมันคือโหมดในการเล็งนั่นเอง มันจะมีให้เลือกหลายอย่างนะครับผม อย่างเช่นเอ่ออย่างนี้ อันนี้เป็น assisted assisted นะครับ assisted assisted aim นะครับผม ไอ full กับ portal เนี่ยมันแตกต่างกันนะครับผม อย่างไอ full เนี่ยมันเล็งแล้วเรากดเลื่อน อนาล็อกด้านขวาเนี่ยครับผม มันจะเล็งไปที่ตัวอื่นโดยอัตโนมัติครับผม ง่ายๆคือเล็งออแบบ auto อ่ะ คือเล็งตัวนี้เสร็จไปเล็งอีกตัวนึงได้เลยหลังจากยิงเสร็จนะครับผม ส่วนไอ้ portal เนี่ยมันก็คือเล็งทีละหนึ่งตัวครับผม กด แอล สอง เนี่ย แอล สอง เนี่ยมันสามารถเล็งได้ จุดจุดหนึ่ง แล้วก็ไปเล็งใหม่ได้อีกจุดจุดหนึ่งครับผมประมาณนี้นะ อ่ะ ส่วน vibration เนี่ยก็คือการสั่นของจอยนะครับผม ใครไม่ต้องการการสั่นก็กด off ไปได้นะครับผม ส่วนอันต่อไปเนี่ยเป็น invert look นะครับผม invert look ก็คือ มันแล้วแต่คนถนัดอะอย่างเช่นคนถนัด หันทางซ้าย กดขวาหันทางซ้าย กดซ้ายหันหันทางขวาเงี้ยมันจะเป็นการสลับกันนะครับผม ส่วนอันนี้เป็น third person control type นะครับ มันสามารถเลือกได้หลายแบบนะครับผม ใครชอบอันไหนก็เลือกเอานะครับ อย่างเช่นเอ่อ alternate เนี่ย alternate เนี่ยก็คือมันจะสลับระหว่าง แอล หนึ่ง กับ อาร์ หนึ่ง นะครับผม อย่างเช่น อันแรกเนี่ยเป็น standard นะครับผมก็คือ แอล สอง เล็ง อาร์ สอง ยิงนะครับผม ส่วนถ้าเป็น R alternate เนี่ย มันจะเปลี่ยนจากการเล็ง แอล สอง กับ อาร์ สอง เนี่ย เล็งยิง แอล สอง กับ อาร์ สอง เนี่ย เปลี่ยนเป็น อาร์ หนึ่ง กับ แอล หนึ่ง แทนนะครับผม ประมาณนี้ ส่วน First Person นี่ก็เหมือนกันนะครับ สองโหมดนี้ก็คือแค่สลับกันแค่นั้นเอง ส่วน Third Person Aiming Sensitivity นะครับผมก็คือ ความเร็วในการหันนั่นเองนะครับ อันนี้หลายๆอย่างไปตั้งเอาได้นะครับผม ส่วนอันนี้ผมก็จะไม่ค่อยอธิบายสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน ไม่ ได้ตั้งเดิมๆมาดีแล้วครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ย บางคนอาจจะตั้งฟังก์ชันนี้ไว้นะครับผม ก็คือ motion sensor fraction เนี่ย ก็คือมันจะเป็นการใช้จอยในการบังคับอะครับผม ว่าไงคือมันเอียงไปทางซ้าย รถก็จะไปทางซ้าย เอียงไปทางขวารถก็จะไปทางขวา แต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่ว่า เรากำลังเล่นอยู่แล้วก็อยู่ดีๆมือเราก็ไปกระตึบหน่อยนึงทางซ้ายมันก็ ชนอะไรประมาณนี้ครับผม อะไรประมาณเนี้ย เราก็เปิดออฟให้หมดนะครับ เป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ เอาละอย่างต่อไปก็คือ อันนี้ก็คือเป็น Save and Start Up นะครับผม เอ่อมันแต่งได้นะครับ ก็คืออันแรกเนี่ยเราสามารถ ตั้งได้ว่าตอนเวลาเราเปิดเกมเข้ามาเนี่ย จะให้มันเข้าโหมด Story Mode หรือว่าจะให้มันเข้าไปในออนไลน์เลยนะครับมีตั้งสองอย่างนะครับผม แล้วก็บางคนก็จะถามว่าพี่ออนไลน์ยังไงก็ มันจะต้องเติมพัดนะครับผมเติม plus นะไม่ใช่พัดพัดลมนะครับผมเติม PlayStation Plus นั่นเอง แล้วก็เข้าไปที่ออนไลน์นี่ครับ มันจะเข้าไปเล่นได้เลยนะครับผมแค่กดนิดหน่อยนิดหน่อยก็ได้ละ เอาละครับ อันนี้เราก็ สอง mission นะครับผม mission แรกกับ mission สองนะครับผมซึ่ง mission สองผมไม่ได้ทำ challenge อะไรต่างๆนานานะครับ ก็ เลยไม่ได้ทองนะครับผมก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับผม ก็ที่จะให้ตั้งหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เอาละเรามากลับมาที่ Interaction Menu กันก่อนดีกว่า เมื่อกี้เนี่ยเรา เราไปพูดกันเรื่องแต่งนู่นแต่งนี่แล้วนะครับผมในคลิปที่สองของเราก็จะเป็นการสอน ในเรื่องนิดหน่อยนะครับผม แล้วต่อไปก็คือใน Interaction Menu ก็คือเมนูสารพัดนึกที่เราว่านะครับ ก็หลังจากที่ว่าเราดูจาก Quick จี พี เอส ไปแล้วตอนแรกนะครับผมตอนเรา ตอนนี้เราก็มาดูกันที่ Inventory นะครับ Inventory ก็คือการเข้าไป หาของแต่งตัวให้กับตัวเองนะครับผม เรากดเข้าไปเลยครับ อย่างเช่นอันนี้นะแฟรงเคนมีหมวกใช่ไหมครับผมก็สามารถใส่หมวกได้เนี่ยเห็นไหมครับใส่หมวกได้ มี glass นะครับ glasses ก็คือแว่นตานั่นเอง แว่นตาก็ใส่แว่นตาได้นะครับผมส่วน mask นี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเอ่อว่าไงหน้ากากหรือไม่ก็ที่พันปากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนี้ ส่วน brief เนี่ย อันเนี้ยผมยังไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามันคืออะไร อ๋อเขาบอกว่านี่ก่อนต้อง ต้องปลดล็อก บิลิมเนี่ยมันก็คือบอลลูนนั่นเองนะครับผมเหมือนกับว่าไปเรียกบอลลูนว่าง่ายๆแหละ ส่วนอันนี้คือ Director Mode นะครับผมใครชอบเล่นอะไรแปลกๆเอาเข้าไปใน Director Mode ได้นะครับผมเป็นเหมือนกับว่าเข้าไปเป็น นกเป็นไก่เป็นปลาไปว่ายน้ำกัดคนหรือไม่ก็เป็นนกบินไปทั่วสำรวจเมืองอะไรอย่างนี้นะครับก็คือ Director Mode หรือไม่ก็สามารถเปลี่ยนคนไปเป็นคนอื่นก็ได้ใส่ เอ่อแต่ว่ามันยังไม่ถึงกับแบบเป็น พี ซี นะครับผมที่ว่าไอเล่น Role Player นะครับไม่ถึงขนาดนั้นคืออันนี้ยัง ยังเอาตัวละครเดิมๆนะครับมาแค่ปรับแต่งนิดหน่อยใส่นู่นใส่นี่ แล้วก็เข้าไปเล่นเหมือนกับเกมจริงๆนะครับผมโดยที่ว่าไม่ต้องกดศูนย์นั่นเองนะครับ เอาละตรงนี้ผมก็อธิบายไปหมดแล้วไอ้ Object เนี่ยมันยังไม่มีนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่ได้อยู่ใน mission นั่นเอง นะครับ เอาละแล้วก็อธิบายมาประมาณนี้นะครับก็ยาว ยาวยืดมาถึงประมาณยี่สิบนาทีนะครับผมหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับตอนนี้ก็ เราก็อยู่กันใน mission ที่สองของแฟรงเคนนั่นเองนะครับผม
I'ma have a gentleman calling later,
ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
so make yourself scarce.
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาจากกันไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ